พร้อมหรือยัง เดี๋ยวเพราะว่าพร้อมหรือยังฝั่งนู้นสวยรวดหนามอีกแล้ว <laughs> คปท.จ๋าสปปส.จ๋า กองทัพธรรมจ๋า พร้อมหรือยัง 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 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่ตั้มพิชิต ไชยมงคล
สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ <laughs> นี่ยิ่งกว่าทักษิณชินวัตรมานะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะฮะ นี่ไม่ได้พูดนานปรับไมค์ไม่เป็นอะ <laughs> พักผ่อนไป ช่วงระยะหนึ่ง นะครับ เดินทางเดินสายไปพูดคุย กับหลายท่าน ไม่ว่า เป็น อดีตผู้บัญชาการเหล่าทัพ ไม่อยากเอ่ยชื่อ แต่ก็บอกได้ว่า ด้วยความสถานการณ์ที่เขาห่วงใยสังคม เพราะมันมีการกระชับอำนาจที่ทำลายกระบวนการยุติธรรม หลายท่านก็เลยบอกว่า ตั้มเนี่ยมาปรึกษาหารือกันหน่อย นะครับอดีตผู้บัญชาการเหล่าทัพที่เกษียณอายุราชการแล้วแหละ ไม่อยากเอ่ย ชื่อท่านก็เลยว่ามันจะทำยังไงให้ บ้านเมืองเดินหน้า ภายใต้กระบวนการยุติธรรมที่ไม่ถูกทำลาย นะครับก็ช่วงเวลาที่ ไม่ได้ขึ้นเวทีก็ได้มีเวลาในการพูดคุยกับท่านเหล่านั้นเพิ่มมากขึ้น นะครับทุกคนเห็นตรงกันห่วงใยตรงกันว่าวันนี้สถานการณ์บ้านเมือง ทักษิณกำลังกระชับอำนาจนี่คือการฟื้นคืนระบอบทักษิณที่เลวร้ายที่สุดที่ผ่านมาของการเมืองไทย รูปธรรมที่ชัดเจนวันนี้คือ การกระชับอำนาจ ที่เรียกเศรษฐาทวีสิน นี่ ไม่รู้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี สงกรานต์ที่ผ่านมา ไม่มีใครไม่มีรัฐมนตรีคนไหน ไปอวยพรขอพรจากเศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรี มีแต่คนไปขอพรจากนักโทษชายชื่อทักษิณชินวัตรแม้แต่ตัวเศรษฐาเองก็ยังไปขอพร วันนี้ กระแสการปรับครม.ก็เลยสะท้อน มันกำลังจะบอกว่า วันนี้ที่ปรับครม.ที่ต้องเปลี่ยนคณะ รัฐมนตรีเอาคนโน้นคนนี้เข้า เพื่อทำให้เห็นว่าทักษิณชินวัตรมีอำนาจแท้จริงในบ้านเมืองนี้ ไม่ใช่เศรษฐาทวีสิน ทักษิณพูดก่อนหน้านี้ที่เชียงใหม่บอก ยิ่งลักษณ์จะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ ยิ่งลักษณ์มาตอนไหนก็ได้ และปีหน้าสงกรานต์ปีหน้ายังไงยิ่งลักษณ์ก็มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่เชียงใหม่กับพี่น้อง นี่ทักษิณก็พูดอย่างนี้นะ ความหมายก็คือว่าเราก็ไม่ได้ห้ามให้ยิ่งลักษณ์ เราก็ไม่ได้ไล่ยิ่งลักษณ์หนีออกไปเราก็ไม่ได้ห้ามให้ยิ่งลักษณ์กลับเข้ามา ยิ่งลักษณ์กลับเข้ามาก็ต้องติดคุกเหมือนคนเดิม ถ้าจะมาใช้ทักษิณโมเดลใช้รูปแบบเดิมๆใช้บอกว่าทักษิณมาแล้ว ไม่ได้ต้องติดคุกยิ่งลักษณ์มาก็ไม่ต้องติดคุก ให้รีบกลับมาภายในพรุ่งนี้เลยแล้วพี่น้องจะเต็มท้องถนน อย่าชะล่าใจกับพลังของพี่น้องที่ปักหมุดความยุติธรรมไว้ที่นี่ สิ่งที่พี่น้องปักอยู่ที่นี่คือหมุดแห่งความยุติธรรมใครย้ายหมุดหรือทำลายหมุดยุติธรรมคนนั้นต้องรับผิดชอบ วันนี้ทักษิณกำลังท้าทายอำนาจของพี่น้องประชาชนก็คิดว่าไม่มีใครสามารถจัดการอะไรเขาได้ไม่มีใครทำอะไรทักษิณชินวัตรได้ไม่สามารถคานอำนาจทักษิณได้ อย่างที่เราพูดคุยกันมาตลอด หลายสิบวันตั้งแต่ที่มีการชุมนุม นี่แค่ทัพหน้าที่อยู่ที่นี่แค่ทัพหน้า ไม่ใช่ทัพหลวง เพราะทัพหลวงคือพี่น้องประชาชนที่รอคืนความเป็นธรรมให้กระบวนการยุติธรรมยังไงทัพหลวงก็ต้องออก แต่เราเป็นทัพหน้าที่มา ปักหมุดไว้ มาทุบหมุดไว้ไม่ให้หมุดมันถูกทำลายหมุดที่ว่าคือหมุดของกระบวนการยุติธรรมคือความเป็นธรรมของสังคมไทย วันนี้พี่น้องมาปักไว้ เศรษฐาทวีสิน กลายเป็น สิ่งที่พูดไม่ได้พูดไม่เป็นพูดไม่ออกเพราะว่า ไม่รู้จะบริหารประเทศยังไง ทักษิณชินวัตรใช้ทุกเงื่อนไขที่ตัวเองเริ่มจะสร้างระบอบทักษิณ2ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งด้วยการสั่งใครก็ได้จะให้ใครมาเป็นรัฐมนตรีก็ได้จะสั่งย้ายใครก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม รอบนี้หลายคนอาจจะคิดว่า คุณทวีสอดส่องอาจจะถูกย้าย แต่ไม่ใช่ย้ายเพื่อทำโทษ แต่เป็นการย้ายเพื่อตอบแทนที่ช่วยทักษิณชินวัตรมาเป็นอย่างดี อาจจะได้ตำแหน่งดีขึ้นนะ กลายเป็นว่าทุกพรรคตอนนี้ไม่ได้สนใจเรื่อง ความถูกต้องของบ้านเมืองไม่ได้สนใจความเป็นไปของบ้านเมือง ทุกพรรคกำลังจะ พูดคุยกันแย่งกัน ว่าพรรคไหนจะได้โควต้ารัฐมนตรีแบบไหนยังไง สิ่งที่ต้องพูดคุย สิ่งที่ต้องต่อรองกลายเป็นว่าไม่ต่อรองกับเศรษฐาทวีสินต่อรองกับทักษิณชินวัตร อันนี้มันยิ่งกว่า ความเลวร้ายที่ผ่านมาเพราะที่ผ่านมาเขาโกงแต่รอบนี้โกงแล้วไม่ติดคุกโกงแม้กระทั่งกระบวนการยุติธรรมด้วยมันเลวร้ายคูณสอง โชคดีที่ พี่น้องออกมา ยืนหยัดความถูกต้องไว้ นะครับ อย่างที่พ่อท่านบอกว่า ถึงแม้ จะไม่ได้เกี่ยวเรื่องจำนวนคน ไม่ได้เกี่ยวเรื่องคนจำนวนมากหรือน้อยเพราะที่ผ่านมา1 ล้านคนแล้วก็ชุมนุมมาแล้ว2 ล้านคนคนเต็มถนนแล้วก็ชุมนุมมาแล้ว แต่สิ่งที่มันสำคัญมากกว่าจำนวนคนคือความเสียสละคือความถูกต้องของกระบวนการยุติธรรมคือความถูกต้องของประเทศไทย นี่ไม่ได้พูดนานมากนี่รู้สึกติดขัด <laughs> ไป ร่วมงานที่ ราชธานีอโศก พี่น้องหลายท่านก็ไปร่วมกันคนเยอะมากพี่น้องครับ เห็นพลังบุญที่ หลั่งไหลกันไปเห็นพลังบุญพลังน้ำใจของ พี่น้องที่รักในความเป็นธรรม ผมพูดกับญาติธรรมที่ราชธานีอโศกว่า คำว่าความเป็นธรรมเนี่ยมันมีสองคำ คือธรรมะ ธรรมะที่สอนคือ ที่พ่อท่านสอนคือธรรมแท้พระแท้ งานปลุกเสกพระแท้ไม่ใช่พิธีทางไสยศาสตร์แต่เป็นการกระตุ้นให้เกิดธรรมของแท้พระของแท้นี่คือธรรมแรก ส่วนธรรมที่สองคือ ทอทหารคือลงมือทำเราต้องลงมือทำเพื่อเอาธรรมมาปักไว้ในสังคมแล้ววันนี้ สิ่งที่เราทำนี่มัน ค่อนข้างชัดเจนมาก นะครับเป็นสิ่งที่ยืนหยัดพลังบุญที่ ไปร่วมกันวันนั้นนี่ผมไปนี่ รู้สึกตกใจ นะครับทานน้ำใจที่ พี่น้องเดินทางมาจากทั่วประเทศ นะครับ เพิ่งเข้าใจนะวันนั้นนะ ว่าคำว่าพระแท้ที่ท่านสอนเนี่ยคืออะไร คือทำแท้ ทำแท้ก็คือทำจริงแล้วก็ปฏิบัติจริงได้ด้วย วันนี้ทำจริง พี่น้องที่มาร่วมกันปฏิบัติที่นี่อยู่ที่นี่ ทั้งปฏิบัติธรรมและลงมือทำเพื่อสังคม ทีมงานมักจะแซวผมบอกว่า พอเข้าไป พูดคุยเดินทางไปราชธานีอโศกบ่อย เริ่มจะพูดเรื่องธรรมะมากขึ้น <laughs> น้องแจ็คบอกว่าเปลี่ยนชื่อยังพี่ <laughs> ก็ อย่างที่บอกครับว่าการต่อสู้รอบหน้าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเข้มข้นเดี๋ยวจะพาให้เข้มข้นขึ้น พร้อมไหมเนี่ย มันต้องติดตามในสิ่งที่เราไปยื่นหนังสือไว้มันมีหลายประเด็นมากที่ มีการพูดคุยกัน นี่ขนาดบิ๊กโจ๊กนะ บิ๊กโจ๊กเนี่ยถูกผิดไม่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ว่ากล่าวกัน แต่สิ่งที่บิ๊กโจ๊กโทรมาถาม ไอ้ที่เราไปยื่นปปช.เนี่ยใช้วิธีการช่องไหนแบบไหนยังไง ไอ้ที่เราที่บอกว่าที่พูดบอกว่า จะตรวจสอบการทำงานของปปช.ถ้าปปช.ไม่ทำงานหรือทำงานผิดพลาดหรือล่าช้าจะล่ารายชื่อกัน20,000 รายชื่อยื่นประธานรัฐสภาให้ประธานรัฐสภาเอาไปให้ประธานศาลฎีกาตั้งองค์คณะขึ้นมาตรวจสอบการทำงานปปช.บิ๊กโจ๊กบอกว่าแบบนี้ทำได้ไหมพี่ทำได้ไหม กลายเป็นว่าเราเป็นผู้เปิดประเด็นใหม่ในสังคมไม่มีใครเคยคิดว่าต้องทำงานตรวจสอบปปช.ได้ แต่สิ่งที่เราพูดมาโดยตลอดทุกช่องทาง วันนี้รัฐบาลกำลังเดินเข้าสู่จุดเสื่อม ในอำนาจ เพราะว่าคุณไม่ได้เคารพ สังคมไทยไม่ได้เคารพประเทศไทยไม่ได้เคารพกระบวนการยุติธรรมไทยคุณเคารพแค่ทักษิณชินวัตรคุณเคารพแค่ตระกูลชินวัตรที่ไม่ใช่ทักษิณก็เป็นยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ยิ่งลักษณ์ก็เป็นแพทองธาร ประเทศไทยไม่ใช่ชินวัตร ประเทศไทยไม่ใช่ชินวัตรมันยังมีอำนาจอื่นมีพี่น้องประชาชนอื่น วันนี้รัฐบาลกำลังเดินเข้าสู่ความเสื่อม ในอำนาจเพราะคุณไปก้มหน้ารับใช้ทักษิณชินวัตรเพียงตระกูลเดียว แล้ววันนี้ทักษิณก็ท้าทายสังคมไทยเหลือเกิน คิดว่าสังคมไทยไม่สามารถไม่มีใครจัดการเขาได้ แต่อย่าชะล่าใจพลังของพี่น้องประชาชน ปี 48 ก็จำนวนคนเริ่มจากเท่านี้ใช่ไหม 48 49 ที่ทักษิณหนีออกนอกประเทศก็เริ่มจากสิ่งที่คุณท้าทายอำนาจของพี่น้องประชาชนนี่แหละ และรอบนี้ไม่ชนะไม่เลิกเหมือนกัน ดูสิใครจะทนได้มากกว่ากันใช่ไม่ใช่ นี่พูดไปเดี๋ยว พาเคลื่อนขบวนไปประชิดทำเนียบซะเลยเนี่ย <laughs> รอบหน้าจะเข้มข้นรอบหน้าอาทิตย์หน้าจะเข้มข้นหารือกับทีมงานคณะเพิ่มมากขึ้น รอบหน้าจะ เดินสู่กระบวนการตามเช็คบิลข้าราชการที่ช่วยทักษิณชินวัตร เดี๋ยวนัดวันกันแล้วก็ชวนพี่น้อง ที่อยู่ในบ้าน นัดรวมพลกันออกมาร่วมกัน รอบนี้ต้องการพลังของพี่น้องออกมาร่วมกัน มาเช้าตอนเย็นไม่ต้องฟังปราศรัยก็ได้กลับบ้านไปก็ได้ แต่ช่วงปฏิบัติการ ช่วงดาวกระจายช่วงเดินสายขอพลังเสียสละของพี่น้องออกมาร่วมกันให้เยอะๆ พวกเราก็เป็นทัพหน้าอยู่ที่นี่ปักหลักอยู่ที่นี่ นะครับนอนเฝ้ากันอยู่ที่นี่ใครสะดวกก็นอนอยู่ที่นี่นอนเฝ้ากันอยู่กลางวันก็มีดาวกระจายมีปฏิบัติการ พี่น้องที่ไม่พร้อมจะมานอนช่วงปฏิบัติการก็ออกมารวมกันมาเทใจร่วมกันชลบุรีก็เต็มออก ระยองก็เต็มออก ราชบุรีก็เต็มออก รอบหน้าคือการตามเช็คบิลข้าราชการที่ช่วยทักษิณชินวัตร มันต้องเต็มออกเต็มออกใช่ไหม เดี๋ยว กลางปฏิทินหารือร่วมกัน นะครับได้แจ้งพี่น้องอีกรอบหนึ่งแต่รอบนี้ มันต้องเข้มข้นขึ้น นะครับพรุ่งนี้พบกันครับพี่น้องครับ